สวัสดีค่ะ ช่องอัมพรiceland channel ค่ะ มารับชมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราพาลองเดินดูวิวทิวทัศน์นะคะ มารีวิวทิวทัศน์สวยๆ งามๆ จากประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ เชิญรับชมได้เลยนะคะ จากช่องอัมพรiceland channel จ้า รีวิวความสวยงามจากประเทศขั้วโลกเหนือนะคะ เราก็เดินถ่ายภาพไปให้เพื่อนๆ พี่ๆ รับชมนะคะ มารับชมด้วยกันนะจ้า อันนี้ทางรอบๆ นี้มีแต่หญ้า หญ้าดอกไม้ตามริมทางจ้า ท้องฟ้านี่สวยมากเลยนะคะ สองฟ้า รีวิววิวทิวทัศน์ ชมได้เลยนะคะ ดอกไม้ริมทาง ไอซ์แลนด์เกิดการธรรมชาติขั้วโลกเหนือ ดินแดนแห่งความสวยงามค่ะ ดูนะคะ ดอกไม้รูปิน่าจ้า อีกเดือนหนึ่งก็ร่วงโรยแล้วนะคะทุกคน ดอกไม้รูปิน่า ทุกปีเราก็มีดอกไม้รูปิน่ามาให้ชมนะคะ รูปิน่านี้เกิด ดังเดอะ ธรรมชาตินะคะ เวลาหน้าหิมะ เขาไม่ตายนะแต่เขานอนหลับ พอหน้า ร้อน หน้าฤดูร้อนก็มีดอกไม้ ขึ้นมาด้วย เองนะคะ ต้นยงต้นหญ้า เวลาฝนตกมาก็ขึ้นมาหมดนะคะ นี่พื้นที่หลวง ของเมืองวัวกา อันนี้อีกจุดหนึ่งนะคะ เป็นรีวิวดอกไม้สวยอีกแล้ว ดอกไม้ เป็นทุ่งเลยนะคะรูปิน่า ความสวยงามของ รูปิน่านะคะ ขึ้นมาเป็นทุ่ง อย่างสวยงามมากนะคะ อีกที่จุดหนึ่งของเรกวิก เราได้มารีวิวดอกไม้งามดอกไม้งามมากเลยจ้า ดอกไม้รูปิน่า สดใสสดชื่น ได้เห็นแล้วความสวยงามของดอกไม้นะคะ ดอกไม้ลูปิน่า เราก็ได้ทำคลิป อีกคลิปหนึ่งอีกนะคะ คลิปรวมคลิป ที่เราทำครั้งก่อนก็ถ่ายอยู่แถวแถวบ้านอันนี้มาอีกแถวเรกวิก เราก็เดินช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้า เดิน อากาศดีมากเลยนะคะ อากาศมีแดดหน่อย ดอกไม้ก็ สดชื่นตามไป ดูนะคะ ดอกไม้รูปิน่า ถ้าถ่ายแล้วเราก็ สวยงามจ้า ดอกไม้รูปิน่านะคะ อีกเดือนหนึ่ง อีก2 เดือนก็ร่วงโรยแล้ว อันนี้เราขึ้นมาเองนะคะ ทุกปีจะมี ไอซ์แลนด์นี่เป็นเมืองที่สวยนะคะ เป็นเมืองที่ไม่ รถ เยอะประชากรก็ไม่เยอะ นี่เราก็เดิน ลอดใต้สะพาน ข้างบนก็รถวิ่ง เขาทำสะพานหนาแน่นมากเลยนะคะ เดินแล้วจ้า เราลอดสะพานนะคะ ทางนี้เขาทำดีมากเลยจ้า ลอดใต้อุโมงค์สะพาน ทางนี้ก็มีต้นไม้ ต้นคริสต์มาส บริเวณถนนหนทางเราที่จะเดินไป เราจะไปดูรถประจำทางของเรานะคะ รถประจำทาง เรามีรถประจำทางมานะจ้า ตอนนี้ รถประจำทางมารับ เนาะดีหน่อยนะคะ ทางนี้เขามีทางเดิน แล้วก็มีทางข้ามม้าลายนะคะทุกคน มาแล้วรถประจำทาง <laughs> รถสีเหลือง มีสองคันเลยจ้า เดินขึ้นรถประจำทางนะคะ ทางนี้ก็เป็นรถเมล์ รถบัสนั่นแหละ เรียกความสุภาพก็รถประจำทางนะคะ รถส่วนตัว <laughs> รถส่วนตัวดูสิข้างบนวิ่งขึ้นมาแล้วนะคะ บริการดี จุดตามจุดตามทางก็สะดวกสบายนะคะ เฉพาะคนที่ไม่มีรถ ถ้ามีรถส่วนตัวเขาก็สบายวิ่งไปทั่วนะคะ นี่ทางข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เราก็ข้ามมาแล้วจ้า ตรงนี้มีสนามฟุตบอลนะคะ สนามฟุตบอล และทางโน้นก็เดินไปโน่นเลยนะคะ มีต้นคริสต์มาสตามทาง นี่นะคะ ป้ายที่รอรถประจำทางนะคะ มีสองฝั่ง ฝั่งนี้กับฝั่งโน้น แล้วเราก็เดินไปข้ามฝั่งโน้นนะคะ พอฝนตกแล้วหญ้ามันก็ขึ้นมาสวยมากเลยก็ดอกไม้ ต้นไม้ก็สดชื่นนะคะ มาดูต้นไม้ดอกไม้ กี้ดอกไม้รูปิน่าก็ผ่านมาแล้วจ้า นี่ดอกต้นไม้ ใครจำได้มาดอกอะไรคะเอ่ย ดอกกุหลาบหรือดอกอะไรเนาะ พอเดินเสร็จก็มารับประทานอาหารนะคะ มารวมตัวกันกินอาหารเลี้ยงอาหารในบ้านเพื่อนนะคะ นี่ตำแตงหน้าแซ่บเลยแซ่บนี่ นี่หมู ปลานึ่งค่ะ มีปลานึ่ง มีน้ำจิ้ม มีแจ่ว มีข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวดำ น่าอร่อยมากเลยค่ะ มากินด้วยกันนะคะทุกคน หนูตำแตงแซ่บอีหลี นี่กระปุกข้าวเหนียว ข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวแดงนะคะ มากินด้วยกันจ้า มานะคะ อร่อยแซ่บเวอร์เลยค่ะทุกคน เดินเสร็จก็มากินข้าวนะจ๊ะ กินข้าว นึ่งข้าวเหนียว นึ่งปลานะคะ มีผลไม้ มีแตงโม อาหารน่ากินมากเลยนะคะทุกคน นี่นึ่งปลานะคะ นึ่งปลา ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องอัมพรiceland chanel ด้วยนะคะ จะน่าเจอกันใหม่